ก็ในคนที่เขาเรียกหัวดีนะฉลาดเลยแหละ บางทีอ่ะใช้ความหัวดีในทางที่ผิด ก็คือใช้ความหัวดีนั้นไปหาข้ออ้างอะหาข้ออ้างที่จะไม่ทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่การระวังนะ อันนี้คืออ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นอ้างไปเรื่อย โทษทุกอย่างที่ยกเว้นตัวเอง เป็นคนหัวดีจริง แต่ใช้ผิดทาง อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะ มันจะทำให้คุณไม่ได้ชีวิตดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นไง แทนที่จะใช้ความหัวดีไปหาทางเพิ่มรายได้ ไปหาทาง upskill อะไรแบบเนี้ย กลายเป็นใช้ความหัวดีไปหาข้ออ้าง คือเข้าใจว่ามันง่ายสุดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มเงินให้คุณไง ผมก็เข้าใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ข้ออ้างเยอะเหมือนกัน มีอ้างนู่นอ้างนั้นอ้างนี่เพื่ออะไรเพื่อไม่ทำอะไรที่เราไม่อยากทำนะ อันนี้เข้าใจอยู่นะ แต่ว่า สุดท้ายมันก็ได้ทำอ่ะ คือตอนแรกนี่เงินเดือนสองแสนใช่ไหม อ้างนู่นอ้างนั้นอ้างนี่ โอ้ยมันก็ได้เงินเดือนเยอะอยู่แล้วจะออกไปเปิดคลินิกเองทำไมอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็ สุดท้ายมันก็ได้เปิดฮะ อยู่ไปมันเหมือนขัดใจอ่ะมันวิธีแก้ปัญหามันมีอยู่ แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ทำมันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นคือยังไม่กล้าเสี่ยงไงก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าไม่เสี่ยงตอนที่ยังมีแรงเนี่ย ก็ต้องไปเสี่ยงตอนที่แก่แล้วนะ ประมาณนี้แหละ